เห็นหัวมันจังกิน มือต้มบ่ได้หรอก อีหยังมันก็แดงขึ้นมาเบิดละ
นรดจ้ะ
ไหลลงมาโลด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไหลยับยับมาเลยคุณแม่ โอ้โหโอ้โห
เมื่อไรตี
บ่บ่
ก็เบิดน้ำ
บ่เบิดแต่ว่ามันมันสูบแห้งพดวะ
รถมึง
อาคนใหญ่สะเดดต่อเดตัน เดตันเดตันเดตัน ปลาคนใหญ่สะโดดเตะเดตัน น้อย น้อย <coughs> โอ้ยพี่น้อง
ว่างจับเนาะ แสดงว่าเป็นวงจับ
แม่โอ้ยผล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 เอ็ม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 บอย
โอ้ปากว่าไง
บอย บอย มาแม่มาแม่บอยมาเอ็มโอ้โอ้โหโอ้โห
ไปกันเลยพี่กัน
โอ้โห
ไปกัน
เอาอันนั้นงุ้มเอาแบบแม่ เอานั่นซ้อนเอาเถอะแม่
โอ้โหแลนขึ้นมาแซวๆเลยวะ
โอ้โหพี่น้องครับโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้อง
โอ้ เอาแม่แม่เอาแม่แม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาแม่ไปแล้ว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 
มึงพี่น้อง
ให้ผมไปกินแน่ให้ปลาไปเด้อ
มึงพี่น้องอหย่าง
เอาพักเห็นแน่
บ่แม่นปลาไหลโขก
ไม่เอาแต่ปลาดิ
คนเห็นจังไดคนป่วยหัวก็ลูก
บัวลังนาโลดนะเอาไปยาย
เออ
ให้นรดมาเป็นสร้างภาพให้ไหมมันบ่มาไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีพี่น้อง บุย ปลาสะโดดเตะโดดตันโดดเตะโดดตันโดดเตะโดดตัน แมง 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 พี่น้อง แม่นแม่ปลาลอยเต็มดากอยู่แม่ เอาละเด้อ กดไปแม่
แสดงว่าฟังทางนี้มันบ่ไปนี่
เออบ่ไปดีแล้วล่ะอย่ามาเอาทางนี้ก่อน
เมื่อไรตี
บ่
นั่งยังอยู่เลยแม่ป่วยให้อยู่